มาจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาทำหมูทอดนมสดกันจ้า เริ่มจากการหมักหมูก่อนเลยมาดูกันว่าวัตถุดิบอะไรที่เราต้องเตรียม พริกไทยดำหนึ่งช้อนชา โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ละเอียดดีแล้วเราค่อยใส่กระเทียมลงไปสามกลีบ โขลกให้แหลกเลยเหมือนกันจ้า วันนี้เจซี่ใช้หมูสันใน สองร้อย กรัม จะเอาหมูชนิดอื่นก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ทำแบบเจซี่เลย หั่นเป็นชิ้นยาวๆแผ่นๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นเส้นๆเลยจ้า ชิ้นไม่ต้องหนาไปก็ไม่ต้องบางไปด้วยนะ พอดีคำก็โอเคแล้ว นี่ไซส์ชิ้นประมาณนี้สวยเลย ตอนนะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมน้ำหมักหมูกันเลยจ้ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกเมื่อตะกี้ลงไป แล้วก็ตามมาด้วยนมจืดของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จ้า เทลงไปเลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำเพิ่มสี หนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งหยิบมือ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนน้ำตาลของเราละลายดีเลย เครื่องหมักนี้เจสซี่ขอแนะนำถ้าเกิดจะหมักหมู หมักข้ามคืนเลยนะ หมูจะนุ่มอร่อยกว่าเดิมเลยแหละ ถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆ หมักทิ้งไว้ สองหรือสามชั่วโมงก็โอเคแล้วจ้า นี่ ผสมให้มันเข้ากันแบบนี้ หลังจากนั้นก็แช่ตู้เย็นเตรียมหมักเลยจ้า สองชั่วโมงอย่างต่ำนะ ตอนนี้เตรียมกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไปนิดนึง พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปทอดเลยจ้า น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่นิดนึงก็พอ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันให้ราบหน่อยนึง มันจะได้สุกง่ายๆ นี่ หลังจากนั้นก็ใช้ความใจเย็นของเราทอดจนหมูของเรากลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า นำขึ้นมาได้เลย สูตรนี้ขอบอกเลยนะ หมูเด้งนุ่มและแถมยังมีกลิ่นนมนิดๆ อร่อยมากเลย เจซี่ชอบกินแบบเมี่ยงแบบเนี้ย มันจะอร่อยหรือจะกินเปล่าๆ หรือจะกินกับซอสมะเขือเทศก็เลิศ มาจ้ะ มาทานกัน อื้อหือเลิศสแมนแตนลองทำตามดูนะจ๊ะ รับรองว่าหมูทอดของคุณจะไม่เป็นหมูทอดธรรมดาอีกต่อไป